เราจะมาบิน SPORTER ของมินิยมโมเดลนะครับ ปีก1 เมตรครับผม ล้อสีฟ้า
ลำก็ฟ้าล้อก็ฟ้า
อันนี้มือใหม่ฝึกบินนะครับเนี่ย
มือใหม่จริงๆครับ
<laughs> มือใหม่บินได้3 เดือน
ใช่บินได้3 เดือน บินบินปีกไอ้1 F117ก่อน แล้วก็ขยับมาเป็นปีกบินพอปีกบินเสร็จก็นี่เลย
คือตอนนี้ไฟตกเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว <laughs> ตอนนี้ไฟตกเริ่มไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ โอเค
สเปคชุดไฟเป็นเท่าไหร่ครับ
สเปคไฟมอเตอร์2212 1400 kV ใบ เท่าไหร่นะครับกี่
8
ใบแปด
8 8 4
ใบแปด
8 4
84
8 4 หรือ 8 6
speed 40 แอมป์
สปีด40 แอมป์
ขวาขวายกซ้ายซ้ายยก
นี่ครับบรรยากาศฝนตกแล้วหยุดพอดีเลยครับ ก็ ท้องทุ่งไร่อ้อยนะครับ
โอเคครับมา
บรรยากาศกับวิวทิวทัศน์สวยๆ
แท็กซี่ไปขึ้นก่อน
ลองแท็กซี่ก่อนนะครับเวลา
แท็กซี่ก่อนครับ
เราฝึกเล่นล้อครั้งแรกกันเนาะ
ใช่ครับ
วิ่งแท็กซี่ก่อนให้รู้จักการเลี้ยว rudder เลี้ยวล้อ ลองสัก2 รอบก็พอเนาะให้รู้จัก
ใช่ครับ รอให้รู้จักเฉย
ให้รู้จักการเลี้ยวล้อ กับพื้น เวลาลงเราจะได้กันได้เนาะ
ๆใช่ใช่ครับ ไอ้ลงนี่แหละตัวปัญหา โทษนะครับรถมา
วิวสนามสวยๆครับ
อ๋อ
ขึ้นทางไหนครับ
เดี๋ยวขึ้นทางนี้ครับ อ้าวเอายัง
พร้อมครับวิ่งไกลๆ
พร้อมนะครับ
โอ้โห
สวยครับ ยัง
พร้อมครับวิ่งไกลๆ
พร้อมนะครับ
โอ้โห
สวยครับ เดี๋ยวบินเข้าลายก่อน
บินให้เป็นวงจรนะครับ
คันเร่ง 50 ครับ
อันนี้คันเร่ง50นะครับ
เดี๋ยวนะ
ส่วนมากนะครับผม ก็เดี๋ยวแนะนำสำหรับคนที่หลงบ่อยนะครับ คนที่หลงบ่อยผมจะแนะนำให้บินอยู่ในวงจรก่อนนะครับ
ครับ
ให้อยู่ในวงจรการบินนะครับ ก็จะบินในลักษณะเลี้ยวซ้ายนะครับ
นี่ยังอยู่คันเร่ง 50 ก็ยังมี
ขวาไปซ้ายบินสูงนะครับ ซ้ายมาขวาโลพาสมาต่ำๆสวยๆก็ได้ครับ บินให้อยู่ในวงจรลักษณะนี้ก่อนนะครับ บินนิ่งๆเนียนๆเลยครับ นี่คันเร่งเบาๆเลยนะครับเนี่ยนี่ประหยัดแบตมากๆเลยครับ
เบาๆครับ 50ครับ
50นะครับแต่ SPORTER ต้องบินมันกว่านี้นะครับ
บินมันก็
<laughs> เครื่องบินปีกต้องบินมันๆนะครับ
เดี๋ยวจะลองซัดร้อยมานะ
เนี่ยครับ บินให้เข้าลายวงจรก่อนนะครับสำหรับมือใหม่ที่ ฝึกบินเครื่องบินบังคับนะครับถ้า ไปฝึกใน โทรศัพท์ไปฝึกในซิมคอมพิวเตอร์นะครับ ผมแนะนำให้บิน ขึ้นจุดเดิม แล้วก็ ลงจอด จุดเดิมให้ได้ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะจับอาการเครื่องบินได้ไวผมก็ขอแนะนำให้บินลักษณะนี้นะครับ เครื่องบินแต่ละลำอาต่างกันนะครับ นี่บินสวยเลยนะครับเนี่ย
โอ้โหสวยงามครับ
บินเนียนเลยครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ
อยากจะได้ต่ำกว่านี้แต่มันมีประวัติตำรวจ
ลองโหดๆไหมครับ
ฮะ ลองขอโทษนะ
ครับนี่ก็มือใหม่อยู่ครับ นี่หงายแล้วครับเริ่มหงายแล้วครับ หัดหงายสูงนะครับ
อันนี้สูงๆก่อนครับยังไม่กล้าเล่นต่ำ <laughs> กระดาษหงายยังนิ่ง
เดี๋ยวความเร็วไม่พอแกงเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย ถ้าความเร็วไม่พอเดี๋ยวมันจะสตอนในพวกเนี้ย
กลับเหมือนเดิมนะครับ
ถ้าเล่นท่าก็อยู่ที่ประมาณสัก
ประมาณ
50ความเร็วอะไม่ต่ำกว่า50
นั่นแหละประมาณนั้นครับ
อยากเห็นร้อยแล้วควง
ควงนะ
ปุ๊บ นี่ครับทักษะการฝึกควงนะครับ
<laughs>
ก็ บินมา ผ่านหน้า
แล้วก็
งัด
ขึ้น
แล้วก็ควง
ทางไหนก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกแต่ผมถนัดซ้ายครับ <laughs>
ควงซ้ายควงขวาก็ได้ครับ แต่ การควงก็ให้ผ่านหน้าไปก่อนแล้วค่อยควงนะครับเวลา เราอยู่ข้างหลังเครื่องบิน เราอยู่ข้างหลังเครื่องบินเราอยู่ข้างหลังเครื่องบินเราจะจับซ้ายขวาเครื่องบินได้ง่ายกว่านะครับ
ใช่ครับจับซ้ายขวา
วิวสวยมากนะครับเนี่ย
สวยงามครับโอ้โหบิน
ก็ประมาณ4นาทีกว่านะครับประมาณ4นาที
4-5 นาทีนะครับ
บรรยากาศยามเย็นครับ
อันนี้แบบช้า
ท้องทุ่งไร่อ้อยนะครับ สวยๆ อันนี้คือบินชิลเลยครับบินเทรนเนอร์เลยนะครับ แต่จริงๆ SPORTER มีท่าทางได้หลายเนาะแกงเนาะ
ๆใช่ครับหน้าทางหลายๆแต่ ยังเล่นไม่ค่อยได้
ก็คือยังให้บินอยู่ในวงจรก่อนนะครับ
ครับขอในวงจรก่อน ลองเอาลงมา
ก็ลอ
เดี๋ยวลอง
งฝึกลงจอดนะครับ
ครับ
landing ครับไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า
น่าจะใช่
ก็เราจะลอง low pass ให้ชำนาญก่อนนะครับประมาณสัก3รอบนะแกงนะ
ใช่ครับ
อย่าเพิ่งลงจริงนะ วีเครื่องมา เอาอยู่ในลาย
ต้องอยู่ในลายครับ นี่ยังไม่เข้า ไม่เข้าครับเอาใหม่
ถ้าความเร็วมันช้ามันจะเข้ายาก
เอาใหม่นะครับ
เอาเร็วๆหน่อย ตัวนี้ทำคลิปไปก่อไปเมื่อประมาณ2ปีแล้วมั้งปีกว่า
ปีกว่าครับ
ครับตัดคันเร่งมานะครับ
ตัดแล้วครับ
กันให้เข้าลายครับผม ไปต่อครับ
ไม่เข้าครับยังไม่เข้า
ยังไม่เข้าลายนะครับคือเราวนหลายๆรอบอะเราจะเริ่มจับ
ทดสอบทดสอบ
ความเร็วได้
ใช่ครับ
เริ่มจับน้ำหนักได้ เราไปไกลแล้วครับ ตัดมาเลยครับตัดคันเร่งเลยแล้วการให้เข้าลายอย่าอัพมาก ถ้าอัพมากแล้วมันจะ stall ปล่อยให้มันย้วยลงมาเลยครับปล่อยให้มันย้วยลงมาเลย นั่นน่ะมันจะมีความเร็วครับ ปล่อยให้มันย้วยลงมาเลยนั่นนะครับลงจริงแล้ว
โอ้สวยครับ
นี่เห็นไหมถ้าเราอัพมากปุ๊บความเร็วมันจะหายและอาการจะคุมยาก
สวย
มาอัพมากตอนที่วางล้อเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับลองวัดแบตปะว่ากินแบตไหม
ลองครับลอง
ปะ เป็นคลิป ครั้งแรกกับการบิน SPORTER เป็นเครื่องบินปีกนะ
ครั้งแรกเลยครับ
ฝึกบินจากปีกบินมาก่อน
ใช่ครับ
ลำแรกเลยนะ
ลำแรกเลยครับ เหลือ 11.6 ครับ
11.6 ครับก็ถือว่าไม่กินนะครับไม่ได้เร่งด้วยก็สามารถได้บินได้อีกครึ่งไฟ
ได้ครับเนี่ย 11.6 ครับผม
นะ ได้บินอีกครึ่งไฟ โอเคนะคร
โอเคคัรับผ่านครับ
บ ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ